สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ไม่ใช่ใครนี่ตะวันเองนะคะ วันนี้ เอ๊ะแต่เทปเดียวผ่านนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาบอกแนะนำแล้วก็บอกต่อนะคะกับสาวออฟฟิศนะคะพนักงานประจำหรือว่านักเรียนนักศึกษาที่เขาเรียกว่าต้องการ diet นะคะหรือต้องการลดหุ่นจริงๆตัวของ Tawan เองนะคะเป็นคนหนึ่งที่ชอบกินข้าวเย็นเนี่ยจะค่อนข้างหนักเพราะว่าเป็นคนหนึ่งที่ชอบกินพวกมาม่ากินหมูกินอะไรเงี้ยคือกินเยอะมากๆเลยแล้วก็ตื่นเต้นดีใจที่มาเจอสินค้าตัวนี้ค่ะชื่อว่าโปรเบอรี่นะคะแน่นอนค่ะเป็นรสสตรอเบอรี่เลยนะคะก็เป็นโปรเบอรี่ที่แบบไม่ใช่แบบเหมือน weight เล่น weight เล่นกล้ามมันไม่ใช่นะคะตัวนี้จะเป็นการทดแทนอาหารหนึ่งมื้อนะคะที่เราสามารถทดแทนเข้าสู่ร่างกายได้เพราะว่ามันจะมีอาหารครบทั้งหมด5หมู่เลยแล้วก็เทคนิคการกินนี่คือง่ายมากแต่ว่าก่อนที่จะบอกเทคนิคการกินนะคะบอกก่อนเลยว่าตัวโปรเบอรี่ตัวนี้นะคะสามารถปั่นกินก็คือแบบหมายถึงว่าปั่นเป็นน้ำแข็งใสหรือว่าจะปั่นแบบเป็นน้ำดื่มปกติธรรมดาแบบแทนชาเขียวชานมเย็นได้เลยนะคะพร้อมกับตัวนี้นะคะสามารถ shake ปุ๊บแล้วก็ไปแช่ตู้เย็นทำเป็นไอติมกินได้ด้วยนะคะแล้วก็สามารถนะคะทานกับน้ำอุ่นก็ได้นะคะแล้วก็น้ำเย็นหรือว่าน้ำไม่เย็นก็ได้ก็คือสามารถทานได้หมดเพราะว่าตัวนี้เนี่ยนะคะบอกเลยว่าเป็นตัวโปรเบอรี่นะคะเจ้าแรกเจ้าเดียวในประเทศไทยที่มีสารอาหารมั่นใจ confirm ค่ะว่าครบ5หมู่ข้อที่ผลก็คือว่าตัวโปรเบอรี่ตัวนี้นะคะเขาจะมีตรงนี้ด้วยด้านหลังค่ะเป็นการบอกนะเขาเรียกว่าสรรพคุณต่างๆนะคะไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะคะแล้วก็แบบมีการบอกวิธีการกินนะคะแล้วก็มีเลขที่อย.นะคะคือครบถ้วนนะคะกระบวนความแล้วก็มีตารับประกันต่างๆนะคะจะค่อนข้างเยอะนะคะโฟกัสไหมนะคะดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะมาบอกวิธีในการกินละกันนะคะตัวนี้เหมาะมากๆกับคนที่เป็นนักเรียนหรือว่าสาวออฟฟิศนะคะตัวนี้เหมาะจริงๆนะคะก็ไม่จำเป็นต้องกินเพื่อลดน้ำหนักก็ได้แต่กินเพื่อเขาเรียกว่าทำให้ร่างกายเรามีการเผาผลาญที่ดีหรือว่าคนที่แบบไม่มีเวลาหรือเวลาน้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเวลาตอนนี้ที่ตะวันกำลังจะกินนะคะเป็นช่วงเวลาตอน4 โมงเย็นเพราะว่ามันจะเป็นการทานข้าวเย็นของตะวันละเมื่อก่อนจะกินเยอะนะคะก็ในกล่องนะคะบรรจุทั้งหมด10ซองนะ นะคะด้านในกล่องที่หมอเปิดมาคือจะเป็นซองสีทองประมาณนี้นะคะซึ่งอันนี้จะเป็นสินค้าตัวใหม่ที่เพียงแบบไม่ได้สกรีนซองขึ้นมาเนาะจะบอกว่าซองแบบกล่องแบบหนามากค่ะคือกล่องแน่นมากคือสามารถเอาไปแบบรีไซเคิลต่อได้เลยนะโอเคอุปกรณ์ก็คือจะมีโปรเบอรี่ใช่ไหมคะ1ซองอันนี้นะจะเป็นซองแบบนี้แล้วก็จะมีเขียนวันหมดอายุด้วยนะคะอันนี้แบบเป็นซองสีนี้ก่อนเพราะเขายังไม่ได้สกรีนรูปออกมาเนาะแล้วก็จะมีแก้ว shake นะก็คือตอนนี้เนี่ยจริงๆซื้อร้านทุกบาททุกอย่าง20 บาทได้ไม่ต้องแพงมากนะคะแต่นี้ตอนซื้อมามัน59 บาทนะคะแล้วก็น้ำ1ขวดใช่ปะจริงๆง่ายมากค่ะก็คือเปิดนะคะตรงนี้เนาะ แล้วก็นะคะหนึ่งซองหนึ่งซองนี่คือแบบไม่ต้องขี้งกนะคะเทเข้าไปได้เลยนะคะซองหนึ่งก็คือเทสามารถเทให้หมดซองเลยนะคะ จริงๆแล้วนะคะถ้าเกิดว่าคนที่มีแรงก็คือแกะแบบใช้กรรไกรตัดก็ได้หรือว่าใช้มือแกะก็ได้จริงๆมันแกะไม่ยากตอนทำเล็บมาค่ะไปแกะเขาเรียกว่าเดี๋ยวกลัวเล็บพังนะคะอ่ะตอนนี้เทไปสังเกตนะหอมมากหอมมากก็คือสามารถอันนี้แบบไม่ต้องชงน้ำก็ได้นะคือสามารถให้เทแล้วก็กินได้เลยเหมือนกันนะในนี้ก็คือเทลงไป นะดูผงสีด้วยจะเป็นผงนี่จะเป็นสีชมพูนะคะผงเป็นสีชมพู ต้องบอกว่าแนะนำเลยคนที่ทำงานประจำนะคะหรือว่าที่เป็นนักเรียนศึกษาอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือต้องพกติดตัวไว้นะคะคือซองนึงเพื่อแบบ เขาเรียกว่า diet หรือว่าการลดน้ำหนักตัวนี้จะดีมากๆเลยเพราะว่ามันจะมีสารแบบสารอาหารที่ครบทั้งหมด5หมู่นะคะเช่นแบบมันอย่างเงี้ยอันนี้มีส่วนผสมของมันสัตว์ด้วยนะคะแต่ว่าเราสกัดมาเขาเรียกว่าเป็นมันที่ร่างกายต้องการนะคะนี่เยอะมากดูสิเยอะมากเยอะไหมคะแล้วก็ใช้น้ำเปล่านะคะเทลงไปนะคะปริมาณในการเทก็เทตามปกติประมาณนี้เนาะเดี๋ยวให้ดูในการเทนะคะประมาณแค่ครึ่งนึงพอประมาณนี้พอแล้วนะคะแบบไม่ต้องเยอะมากข้อดีคือไม่ต้องกินน้ำตามด้วยนะคะแบบให้มันไปอืดในร่างกายไม่ต้องค่ะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันคือแบบมันทำเขาเรียกว่ากลไกกับร่างกายเองก็ shake รู้จักแบบเนอร์ไหมคะนะคะ shake ไป shake ซึ่งข้อดีคือ shake เนี่ยเราไม่ต้อง shake แบบ ไม่ต้องนะคือเรา shake ก็คือ shake ตามปกติแบบนี้ค่ะแล้วก็ shake แบบไม่ได้นานด้วยนะคะในภาพอาจจะดูแบบ shake แรงๆใช่ป่ะแต่จ ริงๆคือเบามากเห็นไหมพอเช็ดเสร็จปุ๊บดูสิมันไม่มีก้อนติดอ่ะมันไม่มีก้อนติดอยู่ในระหว่างอะไรอย่างเงี้ยนะคะใช้ได้เดี๋ยวนะแล้วสีน่ารักมากสีน่ากินมากนะคะเห็นว่ามันแบบไม่มีก้อนติดแล้วก็เดี๋ยวดื่มให้ดูเดี๋ยวดื่มให้กินเลย มีจุกให้ด้วยนะคะกินจริงนะ
ประมาณ3,500ประมาณ3,200
อร่อยมากบอกเลยว่ารสชาติเนี่ยนึกถึงสตรอเบอรี่เลยนะคะแต่ว่าเป็นสตรอเบอรี่ที่ไม่ได้เปรี้ยวนะคะมันจะกลมกล่อมอยู่ในนั้นด้วยนะคะถ้าเกิดก็แบบเหมือนสตรอเบอรี่ผสมกับโยเกิร์ตอะรสชาติจะเป็นประมาณนั้นแล้วก็อร่อยคืออร่อยมาก สุดยอด
อันนี้ มูลค่ารวม3,900 บาท
กินจริงๆนะคะเขาบอกว่าตัวโปรเบอรี่นะหนึ่งซองเนี่ยเขากับเทียบเท่าไข่นะคะไข่ไก่ของเราเนี่ย6 ฟอง6 ฟอง 6 ฟองอ่ะ6 ฟองเอ้ย6 ฟองใช่6 ฟองแบบนี้นะก็คือเทียบเท่าไข่ไก่ทั้งหมด6 ฟองก็คือแสดงว่าเพราะว่าคนที่ลดน้ำหนักเนี่ยเขาต้องกินไข่ใช่ไหมแบบเป็นไข่ขาวหรือไข่แดงอย่างเงี้ยแต่ตัวนี้เนี่ยเทียบเท่านะก็คือไข่ไก่ทั้งหมด6 ฟองก็คือมีการเปรียบเทียบก็คือแบบเหมือนไข่ขาวไข่แดงมารวมกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะโอเคบ้างก็ฝากไว้ด้วยตัวนี้หนึ่งกล่องมีทั้งหมด10 ซองเคล็ดลับสำหรับคนที่ต้องการควบคุมน้ำหนักนะคะอยากแบบว่าควบคุมไวๆให้คงที่เนี่ยถ้าเกิดควบคุมแบบคงที่เนี่ยกินแค่วันละ1 ซองพอก็คือตอนช่วงตอนเย็นตอนเช้าไม่ต้องทานนะคะที่จริงคือมันทานตอนเช้าได้แต่ว่าตอนเช้าไม่ต้องทานก็คือกินข้าวตามปกติเลยแต่กินตอนเย็นได้ถ้าเกิดคนที่ต้องการลดน้ำหนักเหมือนตะวันเนี่ยนะคะก็ตอนทาน2 ซองก็คือจะเป็นตอนช่วง กลางวันนะคะกลางวันก็คือตอนเช้าตื่นมาปุ๊บเนี่ยเราตื่นกี่โมงก็คือแล้วแต่แต่ตอนจะกินตอนช่วงบ่ายโมงก็จะเป็นตอนช่วง4 โมงเย็นนะคะโอเคไหมฝากไว้ด้วยเนาะตัวนี้นะคะโปรเบอรี่นะคะมีแบบสตรอเบอรี่แล้วก็มีแบบมีส่วนผสมด้านอื่นนะคะแล้วก็จะมีการบอกวิธีการกินอยู่เรียบร้อยแล้วนะคะตัวนี้นะคะราคาอยู่ที่ 1,900 บาทนะคะถามว่าราคา 1,900 บาทตัวนี้นะคะพูดตรงนี้ว่าไม่ได้แพงเลยถ้าเกิดว่าเทียบเท่านะกับเขาเรียกว่าตัวอื่นเนาะอันนี้ต้องพูดว่าตัวอื่นก็คือแบบหมายถึงว่าไม่อยากพลาดพิงนะคะแต่ว่าถือว่าราคาย่อมเยาแล้วก็1กล่องมี10 ซองถือว่าให้เยอะมากกินได้10 วันนะแล้ว10 วันนี้นะคะ confirm เลยว่าน้ำหนักจะคงที่ถ้าเกิดว่าลดน้ำหนักนะก็คือจะลดเช่นกันนะก็ฝากไว้ด้วยนะคะโปรเบอรี่ฝากไว้ให้อยู่ในอ้อมอกอ้อมใจของคนที่ทำงานประจำนะคะพนักงานประจำนักเรียนนักศึกษาที่ไม่ค่อยมีเวลาหรือคนที่ชอบตื่นสายนั่นเองนะคะฝากไว้ด้วยนะ บาย